กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน พวกเรามาจากแคนสุวรรณศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนองานเรื่องอาหาร6หมู่ อาหารที่เราเอามานำเสนอก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ กับน้ำโค้ก แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ขนมปังเป็นคาร์โบไฮเดรต ประโยชน์ให้พลังงานแก่ร่างกาย เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ชีสเป็นไขมันให้ประโยชน์ ให้พลังงานแก่ร่างกาย ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เนื้อเป็นโปรตีน ให้ ประโยชน์ให้สร้างเซลล์กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อกระดูกช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกกร่อน หรือเสริมสร้าง ภูมิต้านทานให้กับร่างกายรวมทั้ง ให้พลังงานแก่ร่างกาย มะเขือเทศ เป็นวิตามิน ให้ประโยชน์ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพที่ดี ไข่แดงเป็นเกลือแร่ ให้ประโยชน์ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้ปกติ และ ช่วย ชะลอความเสื่อมของร่างกาย ให้ร่างกายเจริญเติบโตและมี สุขภาพดี น้ำให้ประโยชน์ น้ำไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการ เช่น ช่วยในการขับถ่ายของเสีย เป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยลำเลียงส่วนในร่างกาย ช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกาย พวกเราแคนสวรรณศาสตร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและเพื่อนๆพี่ๆทุกคน พวกเรามาจากแคนพฤกษศาสตร์ วันนี้พวกเรามานำเสนองานเรื่องเบรกฟาสต์ค่ะ ขนมปังเนย ประโยชน์ ไขมัน ให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ ไข่ดาว ประโยชน์ โปรตีน สร้างเซลล์กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อกระดูกค่ะ กุ้ง ประโยชน์ เกลือแร่ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติค่ะ ข้าว ประโยชน์ คาร์โบไฮเดรต ให้พลังงานแก่ร่างกาย เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ สลัด ประโยชน์ วิตามิน ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติค่ะ น้ำ ช่วยในการขับถ่ายของเสีย เป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆค่ะ พวกเราแคนพฤกษศาสตร์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ พวกเรามาจากแคนธรณีวิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานเรื่อง สารอาหาร 6 หมู่ค่ะ โปรตีน ประโยชน์ของมันคือช่วยสร้างเซลล์กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อในกระดูก ให้ร่างกายเจริญเติบโตค่ะ
คาร์โบไฮเดรตประโยชน์ของมันคือ ให้พลังงานแก่ร่างกายเพื่อใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ
วิตามิน ประโยชน์ของมันคือ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานของโรคต่างๆ
น้ำมีประโยชน์หลายประการ เช่น ช่วยในการขับถ่ายของเสียค่ะ
เกลือแร่มีประโยชน์ เอ้ยประโยชน์ของมันคือ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย
ไขมันประโยชน์ของมันคือ ให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เป็นตัวทำละลายวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K ค่ะ
พวกเราแคนธรณีวิทยาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนครูประจำวิชาที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมาจากแคน
พันธุศาสตร์
พันธุศาสตร์
จะนำเสนอเรื่อง
วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง อาหาร โปรตีน
ไอ้บัสมึงอะ
เนยมีไขมัน ประโยชน์ให้พลังงานและให้ความอบอุ่น ร่างกายเป็น ตัว
ตัวจะทำจะละลายวิตามิน
จะละลายวิตามิน วิตามินเอ วิตามินดี วิตามินอี และวิตามินเค เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินทั้ง 4 ชนิดได้ ไข่ต้มมีโปรตีน ประโยชน์ สร้างเซลล์กล้ามเนื้อ สร้างเซลล์กล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อกระดูก ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมเซลล์ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับ
ร่างกาย
ร่างกาย รวมทั้งให้พลังงาน ร่างกาย
ผักใบเขียวมี ทำให้เลือดแข็งตัวเพื่อห้ามเลือดที่ไหลออกจาก บาดแผล เมื่อเกิดบาดแผลแล้วจะ เป็นตัวช้า ข้าวขาวมี เดี๋ยวก่อน
อันนี้
ข้าวขาวประโยชน์ ให้พลังงานแก่ร่างกาย เพื่อใช้ ในการทำกิจกรรมต่างๆและให้ความ อบอุ่นแก่ร่างกาย แตงโมมีวิตามิน ซี ประโยชน์ช่วยควบคุมการ ทำงานของร่างกายให้ เป็นปกติช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆทำให้ ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพ ดี
พวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน วันนี้แคนกลศาสตร์มานำเสนอเรื่อง สารอาหาร กลุ่มเรามีอาหาร แกงจืด ข้าวหอม และน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มมีประโยชน์ 1. เป็นส่วนประกอบของอวัยวะ และส่วนต่างๆของร่างกาย 2. ช่วยลำเลียงสารในร่างกายควบคุมอุณหภูมิของร่างกายค่ะ
ข้าวมีประโยชน์ 1ใช้พลังงานแก่ร่างกายเพื่อ ให้ในการทำกิจกรรมต่างๆ 2ใช้ความอบอุ่นของร่างกาย
หมูเด้ง ประโยชน์ สร้างเซลล์กล้ามเนื้อเยื่อกระดูก ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของโรคค่ะ
ผักกาดและแครอทมีประโยชน์ 1ช่วยความอบอุ่นการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านโรคต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและสุขภาพดี
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ